กองทัพพระราชมนูในศึกบ้านบางแก้ว ศึกครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อสมเด็จพระนเรศวรมีรับสั่งให้พระราชมนูคุมกองทัพขึ้นไปลาดตระเวน ดูท่าทีกองทัพหงสาที่พระเจ้าเชียงใหม่ยกมาตั้งทัพใหญ่อยู่ที่บ้านสระเกต แต่แล้วกองทัพพระราชมนูไปปะทะกับทัพหน้าหงสาที่บ้านบางแก้ว รบกันจนจะแตกหัก ฝ่ายกองทัพอยุธยานั้นได้เปรียบ ข้าศึกนั้นยกมามาก แต่ก็สู้ไม่ได้ ฝ่ายพระราชมนูนำทัพรบหงสาถึงขั้นตะลุมบอล สมเด็จพระนเรศวรเสด็จขึ้นไปถึงบ้านแหก็ทรงทราบเรื่อง โดยเห็นว่ากองทัพอยุธยาถึงจะมีน้อยกว่า ก็สามารถสู้รบจนแตกหักกับข้าศึกได้ แต่ก็ไม่ควรประมาทยกตีถลำลึกลงไปกว่านั้น พระองค์จึงทรงคิดกลศึกหนึ่งขึ้นมา แต่ทางพระราชมนูหาได้แจ้งใจไม่ เมื่อมีคำสั่งจากสมเด็จพระนเรศวรให้ถอย ท่านก็ไม่ยอมถอย สั่งให้ข้าหลวงกลับไปกราบทูลว่า หากล่าถอยกลัวจะเสียทีแก่ข้าศึกได้